วิธีตั้งคำถามยามเจอปัญหาที่ไร้ทางออก เวลาที่คุณเจอคำถามที่คุณมีคำตอบอยู่ในใจแล้วว่า มันไม่มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะทำยังไงแก้ไขไม่ได้ คุณจะทำยังไงที่จะกระจัดความคิดอย่างนี้ออกไปให้ได้ ลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมได้เห็นโพสต์เกี่ยวกับการย้ายตัวของนักเตะชื่อดังระดับโลก อย่างเช่นคิลิยันเอ็มบัปเป้ ถ้าเขาจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ทีมทีมนั้นทีมแรกที่เขาคิดถึงก็คือทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล หลายๆคนเนี่ยก็มีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีข่าวระดับนี้มาด้วยเนี่ยโอ้นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ทีมของเราเนี่ยมีนักเตะระดับโลกเข้ามาเกี่ยวพัวพันด้วย แต่หลายๆคนเนี่ยก็จะคอมเมนต์เลยนะครับว่าเฮ้ยดิวไอ้ข่าวแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันฝัน ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือไม่จริงใช่ไหมครับแต่นี่คือการเปรียบให้เห็นว่าเมื่อมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก คุณจะแก้คำว่าเป็นไปไม่ได้เนี้ยให้มันเป็นไปได้ได้ยังไง ผมก็ได้ลองโยนคำถามไปดูว่าสมมุตินะครับสมมุติถ้าทีมปืนใหญ่ได้คิลิยันเอ็มบัปเป้มาในช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยคุณคิดว่าทีมงานเนี่ยเขาใช้วิธีการอะไรได้บ้าง ในการที่จะทำให้ได้ลายเซ็นนักเตะคนนี้มา หลังจากนั้นที่ผมโพสต์ไปก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนานาว่าเฮ้ยทีมงานเนี่ยเขาจะใช้วิธีการใช้นักเตะที่ไม่ค่อยได้ใช้งานสักห้าคน เอาไปลดภาระค่าใช้จ่ายตรงตรงนี้แล้วเอามาโปะให้กับเอ็มบัปเป้เขาหรือว่าเฮ้ยลองผ่อนตามกฎที่พรีเมียร์ลีกออกมาให้ว่าไม่ให้เกิน ห้า ปี ก็แบ่งไปสิสักปีละ สี่สิบ ล้านปอนด์ก็น่าจะซื้อได้แล้วนะครับแต่ทั้งนี้นะครับไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรก็ตาม มันทำให้ผมได้รู้ว่าการที่ผมใช้คำว่าสมมติเนี่ยครับเป็นการ protect ตัวเองนะครับเป็นการเหมือนกับทำให้คนเนี่ยเปิดเปิดใจในการพูด ไม่มีความเป็นปรปักษ์ไม่มีการดึงดันหัวชนฝาว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วผมก็ได้ให้เขาเนี่ยได้สมมุติตัวเองว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ คุณจะมีวิธีการใด ๆทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะได้ออกไอเดียออกมาพรั่งพรูออกมานะครับ แม้จะมีบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันก็ยังคงเป็นไปไม่ได้อยู่ก็บ้างก็ตาม แต่ก็น้อยน้อยนิดนะครับ บทสรุปนี้ก็คือถ้าคุณจะขอไอเดียจากใคร ให้คุณเนี่ยใช้คำถามโดยอย่างเชิงเป็นการสมมุติ โยนคำถามให้กับคนที่คุณถามเนี่ยสมมุติว่าตัวเขาเป็นคนที่เก่งที่สุด เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ เขาจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรบ้าง วิธีการนี้ก็จะเป็นการให้คุณเนี่ยปิดสวิตช์คำว่าเป็นไปไม่ได้ออกไปนะครับ และนี่ก็คือหนึ่งในทักษะของผู้นำที่เขาใช้ในการแก้ปัญหาเวลาที่เกิดวิกฤตการณ์สักอย่างหนึ่งในการทำงานนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจ คอมเมนต์ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แล้วแชร์ให้คนอื่นเห็นนะครับ แล้วพบกันใหม่กับผมอาจารย์ jingjoeพิรุณกีรติเสริมสินได้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ